อยากให้เห็นทางเท้าแล้วก็การใช้จักรยานในเมืองจีนนะครับ ในเมืองนานกิง อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณที่เดินไปสู่ศาลเจ้าที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ จะเห็นว่าจักรยานเนี่ยนะครับมาอยู่บน ทางเท้า แต่ว่าถูกกันไว้อย่างเหมาะสม ก็คือบริเวณที่เป็นที่ตั้งของเสาไฟฟ้านะครับ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยคนมันไปเดินไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเดินไปก็เจอต้นไม้ก็ต้องขยับออกยึกยักออก เจอเสาไฟฟ้าก็ต้องยึกยักออก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเอาบริเวณนี้ครับ มาจอดเป็นพื้นที่จอดจักรยานให้เช่า แล้วก็ คนในเมืองจีนเนี่ยขี่จักรยานไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นจักรยานที่ไปช้าๆ แล้วก็มีทางวิ่งเฉพาะเจาะจง เป็นจำนวนมาก อาจจะมีการตีเส้นบนพื้นผิวจราจรบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในพื้นที่ชั้นในของเมืองเนี่ย เขาก็จะมีช่องทางวิ่งเฉพาะนะครับ เป็นเลนเฉพาะแล้วก็มีขอบกั้นอย่างชัดเจน ไม่ปะปนกับ รถยนต์ส่วนตัว เป็นเหมือนเป็นทางเท้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่ อยู่ระหว่างทางเดินเท้ากับ ทางของรถยนต์ก็ปลอดภัยแล้วก็ขี่โดยไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกได้ครับ